สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมเอารถ AMX CDC มารีวิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มันเพิ่งจะกลับมาจากการขายหลังจากที่มัน หายไปหลาย patch มากๆนะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ใน ตัวเกมมีให้ซื้อในตัวเกมนะครับ แต่ก่อนซึ่งเขาเอาออกไปนะครับ เอาออกไปแล้วก็เพิ่งจะเอาเข้ามาขาย แต่ว่ามาขาย ใน store นะครับ ซึ่งมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ก็ผมซื้อมาแล้วนะ ผมซื้อมาแล้วด้วยราคา 6,750 ทองนะครับ อยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ตรงนี้แหละ มันมาขายคู่กับ Centurion Mark 5/1 นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมซื้อ CDC มาแล้ว 6,750 ทอง หน้าเว็บไม่มีนะครับ หน้าเว็บไม่มี หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาขายเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้จะหมดประมาณวันที่ 5 มีนานะครับ ซึ่งปกติแล้วคันนี้ผมไม่มีนะ ก็วันนี้มีโอกาสก็เลยคว้ามานะครับ เพราะว่าตัวเองมีทองอยู่ก็เลย คว้ามาแล้วก็เอามาเล่นเอามารีวิว ลองมาดูกันว่ามัน เป็นยังไงนะปัจจุบัน เพราะว่าได้ buff มาตอน 1.14 นะครับ ได้ buff ในเรื่องของ aiming ในเรื่องของการคุมเป้าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ถอยหลังด้วยนะครับ ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยกับรถสมัยนี้นะครับ เพราะว่ามันคุมเป้ากันโหดซะเหลือเกินนะครับ คันนี้เนี่ย เรียกว่าเป็น รถที่มีคุณภาพสูงนะครับ เป็นรถที่ดีคันหนึ่ง เลยทีเดียวนะ AMX CDC ในตำแหน่งของตัวเกมเนี่ยให้ตำแหน่งเป็น Sniper Medium Tank นะครับ ก็มีความแม่นยำนะครับ มีความแม่นยำแล้วก็คล่องตัวนะครับ แต่ว่าติดเรื่องป้อมหมุนช้านิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของปืนกันนะครับ ปืนนะจะเป็นปืนขนาด 90 มิลลิเมตรนะครับ ปืน tier 8 AC DCA 45 นะครับ มีการเจาะเกราะเบื้องต้นอยู่ 212 โดยลูกปกติเป็นลูก AP นะครับ ลูกทองเป็นลูก APCR เจาะเกราะอยู่ 259 นะครับ ก็ มาตรฐานทั่วไปของ Medium Tank นะครับ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 240 ก็ทั่วๆไปนะครับ ลูก HE เจาะ 45 เท่านั้นนะครับ damage เฉลี่ย 320 นะครับ เวลาโหลดโดยเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ 7.3 นะ ก็ทั่วๆไปออกจะเร็วนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เบี่ยงเบนให้พื้นฐานมา 0.34 ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างดี aiming time เนี่ยตรงนี้ลดลงนะครับ จากเดิมเนี่ยมา 2 กว่า ตอนนี้เหลือ 1.8 นะครับ ดีมากดีมากเลยนะครับ ผม ใส่อุปกรณ์ 3 อย่างโดยมาตรฐานทั่วๆไปเลยก็คือพัดลมโหลดเร็วแล้วก็ปรับเสถียรนะครับซึ่งผมใช้ปรับเสถียรเป็นสีชมพูด้วยนะครับก็ตอนนี้ เบี่ยงเบนผมเหลือ 0.3 นะครับแล้วก็ aiming 1.58 นะครับแล้วก็ reload เหลือ 5.75 นะครับโหลด 5 วิกว่าๆเท่านั้นมุมกด -10 นะครับมุมเงย 20 นะครับมุมกดดีมุมเงยดีนะครับปืนค่อนข้างดีค่อนข้างคมเลยนะเล็งแป๊บเดียวยิงได้เลย ผมลืมบอกพลรถนะครับมี 4 คนมีผู้การมีพลปืนพลขับแล้วก็พลบรรจุมีพี่น้องร่วมรบ มีพลางกันเต็มนะครับ4 คนนี้พลางกันเต็มทุกคนนะครับ ก็พลางสุดแล้ว ตอนนี้ผมพลางอยู่ที่ 25 เท่านั้นนะครับก็พลางก็ไม่ได้ดีอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับถ้าจะดีเกินนี้ก็ต้อง30 อัพคันนี้มันพลางเอาตัวรอดได้ประมาณนั้นนะครับยิงทีนึงไฟติดนะครับยิงทีนึงไฟติด ค่าพลางนี้ค่อนข้าง ไม่น้อยนะแต่ก็ไม่เยอะเอางั้นดีกว่านะครับไม่ได้เยอะมากกลางๆออกไปทางดีด้วยนะครับ ก็ใช้ได้ในค่าพลางนะระยะการมองโดยเบื้องต้นนะครับอยู่ที่390นะครับ390ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ผมตอนนี้ผมมองอยู่450ใช้ได้นะพึ่งพาตัวเองได้นะครับมองเองยิงเองอะไรเองได้แต่ว่าข้อเด่นของมันจริงๆจังๆก็คือในเรื่องของ mobility ที่มี กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,212 นะ โอ้โหแรงม้าอย่างเยอะเยอะมากนะแรงม้าเยอะจริงๆนะน้ำหนักตัวมันแค่34 ตันเท่านั้นนะครับแต่ว่ากำลัง เครื่องยนต์เนี่ยแรงม้า 1,200 เลยนะครับก็เลยทำให้มีกำลังจำเพาะขึ้นไปถึง 35.18 แรงม้าต่อตัน ออกตัวด้วยแทบจะยกล้อนะครับจริงๆคือคันนี้เนี่ยแรงม้าดีมากออกตัวดีมากถอยหลังออกตัวเรื่องออกตัวนี้ต้องยกให้เขานะครับแต่ว่า เรื่องแรงม้าที่มันเยอะเนี่ยมันมีข้อเสียคือเวลามันไปเจอกับหินที่มันเป็น slope นิดนึงเนี่ยมันจะปีนขึ้นทันทีนะครับมันปีนง่ายมากเพราะว่าด้วยความที่มันแรงจัดนะมันจะปีนขึ้นระวังตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ การหมุนตัวรถอยู่ที่ 50.68 องศาต่อวินาทีนะก็หมุนตัวรถดีเร็วมากหมุนป้อมอยู่ 45.14 นะครับก็กลางๆโอเคเลยแต่ว่าเวลาเล่นจะรู้สึกว่ามันหมุนแบบหมุนอืดๆนิดหนึ่งนะมันหมุน ช้ากว่าตัวรถนิดหนึ่งนะมันก็จะรู้สึกอืดๆหน่อย มี HP อยู่ 1,400 นะไม่น้อยไม่น้อยเลยนะครับเกราะ ไม่ต้องพูดถึงครับ เรียกว่า บางกระดาษนะครับ30นะครับด้านหน้าเนี่ยคือสูงสุดละ30นะครับ30ด้านข้างด้านหลัง20นะครับคือต้องระวังอย่างมากโดนลูก HE เนี่ยโดนแน่ๆนะโดนแล้วก็โดนหนักด้วย โดน HE โดนจออย่างเงี้ยระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์มันเร็วถึง57กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ถอยหลัง23กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่ากำลังจำเพาะเนี่ยมันสูงมันก็ทำให้มันขึ้นถึงความเร็วสูงสุดของมันเนี่ยได้ไม่ยาก ไวมากๆนะครับมันออกตัวดีมากๆเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของมัน มันสามารถสไนได้เพราะว่ามีความแม่นยำ aiming มันน้อยนะครับ 1.5 แล้วก็เบี่ยงเบนมันน้อย 0.3 นะครับสไนได้นะครับโดยตำแหน่งมันก็ทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันทำได้คือมันสามารถไปหลอยได้อย่างที่ผมเคยเอาไปรีวิวเมื่อหลายปีมาก่อนนะครับซึ่งมันจะชะโงกตามเนินเนี้ยชะโงกขึ้นไปแล้วกดหัวยิงชะโงกขึ้นไปกดหัวยิงประมาณนั้นนะครับชะโงกออกไปยิงแล้วก็หลบอะไรอย่างนี้มันทำได้ดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคล่องตัวถ้าใครถนัดแนวนี้นะจะชอบคันนี้มากๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบคันนี้นะสำหรับ AMX CDC ในส่วนของสเปคคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็อย่างที่บอกไปมีอยู่แค่นั้นมุมกด -10 มุมเงย20ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้มาให้ดูในส่วนของ gameplay ว่าในปัจจุบันเนี่ยมัน เล่นยากมากขึ้นหรือว่าเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้โดนยิงเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน2เกมเชิญชมครับ ในเกมแรกครับผมอยู่ใน map พินเซลนะฮะเดี๋ยวก็โดนล้ออีกว่าจำ map ไม่ได้ก็จำไม่ได้จริงๆเกมแรกอยู่ใน map พินเซลนะครับอยู่ในห้อง tier 8ล้วนๆผมเกิดทางฝั่งเหนือผมออกมาเล่นทางตะวันออกนะครับทางซ้ายนะครับทางซ้ายทางตะวันออกแล้วก็ขึ้นมาตรงกลางเลยที่เป็นแบบ กองหินกองเนินเยอะๆผมก็ขึ้นมาชะโงกด้านบนครับเพราะว่า จะมาเปิดนั่นแหละจะมาเปิดให้เพื่อนยิงอะไรประมาณนั้นประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันโยกได้มุมกดมันดีนะครับอยู่ในห้อง tier 8ล้วนไม่มีจอนนะครับไม่มี SPG ไม่มี arty นะครับ แล้วก็มี บูลด็อกจีนนะครับ M41D ของทีมผมเนี่ยเขาไปอยู่ด้านหน้าเอาไฟติดครับด้านหน้า แล้วก็มีแบทแชท 12 ทีครับวิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเขายิงนะครับ เลือดเราเยอะอยู่แล้วหาจังหวะ เดินผ่านๆไปครับแล้วก็ ไปจัดการยิงแบทแชท 12 ที ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันครับรอครับรอเขาวิ่งกลับมา เหมือนจะมา ทำท่าเหมือนจะมา รอตรงนี้แหละนะชะโงกไปยิงได้ มาแล้วครับ แหมไม่ทันครับ ออกไม่ทันนะ พยายามจะเก็บ LT เขาก่อน แต่ว่าโปเกโต้เราเก็บไปโอเคครับ เรียบร้อยไป มันเร็วมันคล่องตัวนะ ก็มาช่วย LT ได้ แล้วก็ทางซ้ายนี่มีแอสตันเล็กของทีมผมนะเขาก็ไปเก็บโบลาเรียบร้อย ไม่รู้ใครเก็บอ่ะผมเห็นครับสกอร์เปียน ซัดเข้าไปหนึ่งนัดแล้วได้ tag ด้วยนะครับ เพื่อนก็เก็บที่เหลือแล้วก็อีกคันหนึ่งเห็นไอซู152K ของแรงครับซัดเข้าไปอีกหนึ่งนัด194 snap คม ปืนอย่างคมเนี่ยปืนคมมาก ตรงนี้เห็น IS 6นะครับทำ side scrape ยิงเข้าไปไม่เข้าครับ อีกนัดหนึ่งโหลดเร็วมากนะโหลด5วิกว่าๆเท่านั้น โหลดเร็วจริงๆนะ แล้วปืนคมด้วยปืนดีมากนะ ออกมาแล้วครับ IS 6 อันนี้คืออะไรครับ คือเงียบไม่แน่ใจว่าคืออะไร เอาใหม่ครับ เน้นๆเข้าไปครับ267ครับ ไอ้212นะ267นั่นคือผมชี้เป้านะชี้เป้า ตรงนั้น2คันครับมี M4A1 Revoluce นะครับแล้วก็ IS6 ชะโงกออกทางขวาบ้างครับ อ่ะมีคนไปทางโน้นครับ ISU 152K ของแรง เจอกับแยกไทเกอร์ 8.8 ครับแม่ขึ้นมากะว่าจะไปซะหน่อยมาจะเอ๋พอดีนะครับ เขายืนคาเลยนะเพื่อนยิงครับผมได้ชี้เป้าครับ เขาต้องลงครับโอ้โหหนักๆไปครับ ได้อยู่ทางขวามือมี KV4 ครับ ผมชะโงกมายิง KV4 ได้ครับ KV4 ไม่ได้สนใจด้วยนะฮะหันมา หลังป้อมเข้าไป1นัดครับ264ชะโงกไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ครับข้างๆป้อมครับ229ครับ รัวๆไปข้างหลังนี่ปล่อยเลยฮะปล่อยให้เพื่อนเก็บไปเลย ผมมายิง KV4 ดีกว่ายิงฟรีนะ248โหลดใหม่ครับเร็วๆเลยแล้วก็227ครับ อีกนัดหนึ่งครับ เพื่อนเก็บไปก่อนนะครับไม่ทัน ตรงนั้นมี105/1000นะครับ TNH 105/1000มีคนยิงเข้ามา ผมบลายเข้าไปนะครับ ข้างหลังยังไม่จบนะข้างหลังมีซู130กับ AMBT อยู่แต่ว่าผมวิ่งผ่านมาเลยเอาตรงนี้ดีกว่า ลองยิงทะลุรถไม่โดนครับสำหรับ 105/1000 คันนี้นะครับ หาเหลี่ยมยิงอ่ะยิงโดนอยู่แต่ว่าเขาดึงรถกลับไปนะก็เลยยิงไม่เข้า ตรงนี้ครับไม่ทัน 10-4 ครับสกอร์ตอนนี้ผมชี้เป้าไป 2,800 คือไม่ได้ตั้งใจมาชี้เป้านะแต่ว่า วิ่งมาแล้วเจอแล้วเพื่อนก็ยิงให้พอเจอแล้วเพื่อนก็ยิงให้ก็เลยได้ชี้เป้าเยอะหน่อย ตรงนี้ครับวิ่งยิงครับ ไม่โดนครับ <laughs> ไม่โดนหรือไม่ทันก็ไม่รู้ครับตรงนี้ครับ50 TP ครับเล็งแล้วก็ จะเอาหัวแท็กไม่ได้นะครับ M3Y ไม่ได้ครับ50 TP ครับ ซัดเข้าไปเก็บไปครับ1คิวแรก แล้วก็ไม่ทันครับเหลือคันสุดท้ายเป็นโปเกโต้46อยู่ตรงนั้น แล้วเพื่อนเราวิ่งเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับไม่ทันอีกแล้วนะก็ยิงน้อยนะยิงน้อยยิงไป 1,900 หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมแรกก็ได้เลข1มานะครับได้เงินมา 160,000 ครับประสบการณ์ 3,469 ยิงไป 1,900 จริงๆด้วยนะครับคือยิงไม่เยอะไม่เยอะนะไม่เยอะกลางๆเลยนะครับ ได้เลข1ได้เลข1เพราะว่าชี้เป้าไปด้วยแหละแต่ว่ายิง 1,900 ขนาดนี้ได้เลข1แสดงว่าเกณฑ์คันนี้ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากแสดงว่าคน ไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะหายกันไปเยอะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเล่นเยอะกว่านี้ เจอคันนี้บ่อยมากแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอจนมาขายเนี่ยก็ รู้สึกว่าคนก็ยังไม่ค่อยเล่นหรือเปล่านะ พอดูจากเกณฑ์แล้วเนี่ยผมยิงแค่ 1,900 ชี้เป้าแค่นี้เองมันก็ได้เลข1แล้วนะครับก็คิวไปคิวหนึ่งแล้วก็ยิงไป 1,905 เท่านั้นนะครับได้มา 1,101 นะครับดูสิว่า เกณฑ์มาตรฐานมันน่าจะต่ำลงนะแต่ก่อนมันสูงกว่านี้นะครับแต่ก่อนสูงกว่านี้เพราะฉะนั้นมันน่าจะเก็บเงินเก็บ M ง่ายง่ายง่ายขึ้นนะครับยิง 19 นัดเข้าเป้า 13 เจาะเกราะ 9 นะครับ damage รวม 1,905 ชี้เป้าไป 2,853 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 28,000 ค่ากระสุน ค่าซ่อมไม่เสียค่าซ่อมไม่เสียขออภัยนะครับค่าซ่อมไม่เสียเลยเพราะผมไม่โดนยิงเลยนะครับค่ากระสุน 28,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 20,000 เหลือเงินมาใช้100,000 นะ 100,000 ก็เก็บเงินได้สบายๆเลยนี่ยิงก็ไม่ได้เยอะนะเก็บเงินได้แสนๆเลยนะครับไปดูอีกเกมหนึ่งเกมที่2จะเป็นไงเชิญชมครับ ในเกมที่ 2 ผมอยู่ใน map Mannerheim Line นะครับ อยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในห้อง tier 8 ล้วนๆ ไม่มีจอด ผมมาเล่นฝั่งเหนือครับ ขึ้นมาเล่น line A นะฮะ มีคนเห็น Scorpion G จอดเล็งยิงไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาลงไปก่อน ผมโหลดลูกใหม่เป็นลูก HE เผื่อจะเจอ Scorpion G อีกทีหนึ่งนะฮะ จะได้ ซัดหน่อๆซัดบางๆ ซัดคันบางๆ ให้เข้าๆนะฮะ ก็บลายไปครับ ไม่น่าจะโดนนะฮะ ตรงนี้ครับเพื่อนบุกขึ้นไปแล้วก็เห็นลังเซนซีแล้วก็ไท59แหมยิงไม่โดนนะครับ ไฟติดนะ มีเพื่อนเห็นซู130ด้วย แล้วก็ LT 432ครับ ไกลๆตรงนู้น 560 เมตร 226 เข้าไปครับ แม่นๆไป แล้วก็ตรงนี้ครับ บลาย ผมโหลดเป็น AP ครับ เพราะเมื่อกี้โหลดเป็น HE อยู่ เสียเวลาโหลดนิดหนึ่ง ค่อนข้างตรงนะ ลูกกระสุนวิ่งค่อนข้างตรงเลยทีเดียว ผมล็อกป้อมแล้วก็บลายเข้าไปเลยครับ รัวๆ เผื่อจะโดน เพราะว่าเขายังปรากฏตัวอยู่นะ ใน minimap เพียงแต่ว่าผมระยะผม มองไม่ถึงนะครับ มองไม่ถึง ไม่น่าโดนนะ ขยับเป้านิดนึงครับ ไม่รู้โดนเปล่าครับ เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงก็ได้ ยิงไปหลายนัดเหมือนกันนะ รอครับตรงนี้ มีโปเกโต้อยู่คันหนึ่งหลังหิน แล้วก็ซู130กับ Scorpion G ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรทำก็บลายไปเรื่อยๆครับ โปเกโต้มาแล้วครับ โปเกโต้46ตั้งปืนรอแล้วก็ โอ้โหแม่ เด้ง โชคดีจริงๆนะฮะเด้งเฉย Scorpion G ออกมาแล้วนะฮะเห็นอยู่นิดหนึ่ง ไม่ทันอีกแล้วนะครับ คือผมไม่ออกตั้งแต่แรกเพราะว่าไฟผมยังติดอยู่นะ ก็เลยไม่อยากออกมาเดี๋ยวไม่คุ้ม ออกมาโดนไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ครับมี2คันครับมีไทย59แล้วก็ T103 นะครับ ผมเล็งจิกหัวไทย59เข้าไปครับแม่นๆเลยนะครับ แล้วก็มาอีกครับ แม่นัดนี้เดินยิงไม่โดนนะ ปิงมันช้าไปนิดหนึ่ง T103 ครับ เขายิงเราด้วย1นัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับแล้วก็เจอโบลาดครับโดนโบลาดเข้ามา1นัด ผม เก็บโบลาดเลยดีกว่านะครับ ล้วงเลยฮะ1นัดเข้าไปครับเพื่อนก็ช่วยด้วยนะครับ เขาโหลดอยู่ครับ พยายามจะเอาแท็กครับได้แท็กครับ212ครับ อีก2ทีนี่เรียบร้อยแน่โบลาด262ครับ อีกนัดหนึ่งครับโอ้โหเขาโหลดเสร็จแล้วนะฮะล้างเหลืองด้วย โอเคแลกกันไปเก็บไปเลยครับ แม่เสียเลือดมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็คุ้มกับการเก็บโบลาดได้ครับเพราะว่า อันตรายสุดๆนะโบลาดเนี่ย คือเขาแบกได้นะครับ มีโอกาสที่จะชนะ สูงนะครับถ้ามีโบลาดที่เป็นงานเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยเพราะนั้นต้องรีบเก็บนะ เก็บโบลาดไปเก็บ LT ไปก็ ง่ายหน่อยนะครับง่ายขึ้นมาหน่อย ไม่งั้นจะเล่นยากมากนะครับถ้ามี LT กับโบลาดเขาเนี่ยกลับมาที่เดิมครับไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิมสกอร์6-7ครับตอนนี้ ทางที่ฐานนี่โดนโถมเข้ามาครับผมก็กลับมาเดฟ นะครับ เพื่อนปืนคู่ก็กลับด้วยนะครับผมก็กลับด้วย ไปครับ เสียงมันแบบ โอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนเห็นนะเพื่อนโดนอยู่ เสียงเครื่องยนต์มันแบบว่า เหมือนมันไม่แรงนะ ดูดิผมแรงขนาดไหนผมดันเพื่อนแบบปิวเลย มาครับมาเดฟครับ ตรงนี้เห็น RHM บอซิกครับเล็งสักนิดแล้วก็1นัดเข้าไปครับ235แล้วเพื่อนเก็บไปครับไฟไม่ติดซะด้วย ผมเข้าไป ยันให้เลยครับ เอาได้ชี้เป้าครับ ยิ่งเข้ามาใกล้ก็ยิ่งได้ชี้เป้าครับ เห็น VK 100ฮะตรงนี้ไม่ได้ครับต้องเข้าไปใกล้อีก ได้ชี้เป้าอีกอ้าวได้ชี้เป้าอีก ดีครับดีครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นเนินแล้วก็มีพุ่มอ้าวไฟติด หลบตรงนี้ก่อนครับ ไม่มีจอนโอเคหน่อยครับ ทางขวามี 416 นะ Object 416 กับปืนคู่ทางซ้ายมี Tiger 2 ครับ ขึ้นมาชะโงกดู Tiger 2 นิดหนึ่งนะฮะโดยลูก AP ปกติ ซัดเข้าไปครับ235ครับ ไฟติดนะกว่าจะติดได้ไฟติด กว่าไฟจะติดนี่นานกันนะ ตอนนี้ใช้เป็นลูกทองครับ จะเจาะหน้า Tiger 2นะ แต่ว่า Object 416 เหมือนจะมาไหม ยันอยู่กับโบลาดมีคนวิ่งเข้ามาครับ Scorpion G ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ236ครับ ไฟติดไม่เป็นไรครับ จิกเข้าไปครับ249ครับ แล้วเพื่อนเก็บไปครับแล้วก็ปืนคู่วิ่งเข้ามาอีกครับ เอาทางนี้ก่อนครับ นี่ครับปืนคู่ครับ Object 703ครับโดนเข้าไป220ครับ อีกนัดหนึ่งอะ246ครับโอ้เพลินครับอย่างนี้เพลินฮะบอกเลยเพลินปล่อยให้ Tiger 2นี่รอเหงาเลยฮะ Tiger 2อ้าวเอาไปครับจิกหัวเข้าไปครับเด้งครับ <laughs> เด้งครับ ไฟไม่ติดด้วยไม่รู้ติดหรือเปล่ามันติดอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันไม่ขึ้นนะ Tiger 2อีกทีครับหัวครับ อุ้ยเขายิงมานะเดี๋ยวผมหลบทันนะ เน้นๆหน่อยแหมเน้นยากเหลือเกินนะหัว ยิงยากครับยิงยากจริง เอาไฟติดแล้วฮะ ยิงแป๊บแป๊บแป๊บ3,000นะตอนแรกยิงไปแค่1,000 กว่า ยิงตรงนี้ไปไปมาขึ้น 3,000 แล้วนะครับ12-11ครับ แบกกันครับตรงนี้แล้วก็โปเกตโต้46ครับวิ่งเข้ามา เห็นเมื่อไหร่โดนแน่ครับ เห็นแล้วครับเต็มหัวครับ234ครับคมคม คมคมเลยแล้วก็ซู130ก็มาด้วยนะครับ ซู130มาด้วย โอ้โถมกันเข้ามาใหญ่ ตายตรงนั้นกันเป็นกองนะ เห็นแล้วครับหนึ่งนัดเข้าไปเรียบร้อยครับ235เก็บเป็นอีก3คิวนะอีกคิวนึงเป็น3คิวเลยนะครับ ในเกมที่2ก็ M แตกไปนะครับได้เงินมา 130,000ค่าประสบการณ์ 8,364 นะครับแล้วก็เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับยิงไปหลายคันนะหลายคันอยู่แล้วก็ชี้เป้าไปนิดหน่อยนะครับยิงไปทั้งหมด 3,471 นะครับ3คิว ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,360 นะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามาตรฐานมันไม่ได้สูงมากนะครับคือ 1,300 ก็ M แตกยิงไปแค่ 3,000 กว่าเองนะครับ 3,000 กว่าเองชี้เป้าก็มีแค่นิดหน่อยชี้เป้าไป860 867 แค่นั้นนะครับก็ M แตกง่ายนะครับช่วงนี้ไม่รู้ว่าถ้าคนเล่นเยอะขึ้นก็มาตรฐานน่าจะสูงขึ้นนะยิงไปทั้งหมด32นัดเข้าเป้า17นะแล้วก็ เจาะเกราะ15นะก็ ตรงนี้ก็ครึ่งๆนะยิงไม่โดนครึ่งๆเลย คือมันโหลดเร็วมากนะโหลดเร็วจริงๆนะ damage รวม 3,400 นะครับแล้วก็มี assist 667 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 6,600 นะค่ากระสุน 49,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 23,000 เหลือเงินมาใช้ 60,000 นะครับเก็บเงินได้เก็บเงินได้เกมนี้ใช้ลูกทองเยอะนะครับเพราะว่ายิงเยอะใช้ลูกทองเยอะก็เปลืองตังค์หน่อยนะครับก็ได้เงินน้อยหน่อยอย่างเกมแรกเนี่ยยิงน้อยนะ ออกไปทางชี้เป้าแบบไม่ได้ตั้งใจก็เหลือมาใช้เยอะหน่อยนะครับก็เป็นรถที่เอากลับมาขายใหม่ เป็นช่วงนะน่าจะมาเป็นระยะระยะหรือเปล่าไม่รู้สำหรับ AMX CDC เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะความคล่องตัวสูงความแม่นยำดีนะคล่องตัวมากๆแล้วก็มุมกดดีปืนค่อนข้างดีเลยวันนี้ก็เอามารีวิวให้ได้ชมกันใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ